แต่ว่าก็บ่แพงปานใด
ไม่ตองหลายอยู่ป่ะ
บ่
พอละพอเท่าไหร่
10 บาท
10 บาท นางว่าเหมาน้ำเราไว้หน้าจักไข่มดแดงงามๆตรงๆครับมีหอดแม่เป้ง
ตัดดอกมันหมุน
หมุนว่าอายนักกระเดียมนักกระเดียม ว่าของแสบละพุ่นโอ้เบิ่งน้ำของเรากันนะ จนได้ทาเอาบักตาลก็ได้ ขายดีครับมันหากินยากนี่จังหน่อยเด้มันอืดแต่เด้ เอามีบ่ เอาสองน่อง บ่ โอ้ข้าวเหนียวสองห่อ
ข้าวเหนียวสอง
ปกติมีอยู่มันนี่เบิดบ่
เบิดละค่ะ
เบิดเดียวใจมันเลยใจมันราคาดี
ดากไก่ว่าซั่นไม่ตูดไก่ค่ะดากไก่
ดากไก่ <laughs> ดากไก่ บรรยากาศยามเช้าครับตลาดเช้าอำเภอศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีบ้านเฮาครับช่วงเช้าๆ มาแต่เช้าแต่เสียราคากำลัง ตั้งห้านอยู่ว่าทางพี่ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิงอาหารธรรมศาสตร์จักหน่อยครับ แสดงว่าเพิ่นเป็นตลาดสวยเติบเดี๋ยวนี้เฮาก็ตั้งห้าน สาวศรีเมืองใหม่ ร้านค้าร้านขายกับข้าวหลายแท้ทั้งพี่เนาะ เอาสิย่างเข้าไปพุ่นแล้วครับเข้าไปโซนทางในที่เพิ่นขายอาหารป่าหลายๆอะนะทางในพูดครับทางในอาคารอันนี้ก็จะเป็นตลาด วันจันทร์ครับตลาดวันจันทร์ ตลาดนัดทุกวันจันทร์ โดนๆมาเถื่อ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งยาวๆไปเลยครับ ทางนี้เขาจะขายอันนี้หลายเนาะนี่ น้ำอ้อยขนมหูช้างขนมโบราณฮวกมีละเด้อศรีเมืองใหม่ โลเท่าไหร่บ่ทางนี่
ขีดละ30
ขีดละ30โลเท่าไหร่เนาะ
เรียบร้อย
บีบแล้วเรียบร้อย โอโลละ300
300บีบแล้วบีบบ่แล้วโลละ250
200เถือกกว่าทางเฮาเนาะ
เป็นในคลิป
สวัสดีครับแม่
จ้า
มารอเบิ่งโอ้ยขอบคุณครับ
เมื่อ ตลาดบนหันบนนี้
FC เลยแม่ยังมากินเนาะ
แม่ก็ได้หัว
ได้หวก หวกผักหวานปลาตอง
ปลาดุก
ปลาดุก
มีเบิด
ว่ามีหอดกบสีทองทั้งหลังแล้ว โลเท่าไดอ้ายย่ำนี่ โลเท่าได120บ่ มันยามมันอืดเนาะ ปลาแดกมื้อนี้จัดเต็มเลยพุ่นน่ะ หอมตลาดนี้เขาเจ้าเปิดสวยบ่
แม่นฮอดเที่ยง
ฮอดเที่ยงสัมพ่อแม่ค้าเขาก็ตั้งห้านก็มี ปาด น้ำเสียงเพลงมา คุณโอ้ติโท คือตัวใหญ่จักรจันทร์ทั้งพี่เนาะ
จักจั่นบ้านเฮานี่นะ
บ้านเฮาบ่เนี่ย
แม่น งาม
แสดงว่าจักรจันทร์ติดเอาเนาะ
แต่บ่ได้ 50กับ100จ้ะ
ถุงละ50ถ้าจะถือรอตลาดมันก็สิห้องไปทั่วได้เนาะ โอ้คือพวดไทแม่ มันคือแมงอะไร
แมงจีซอน
ตกทอซะละข่อย แมงกีซอน จะไปไต่ไฟเอาบ่
แม่นจ้า
ไปไต่ไฟเอา
ไก่หน้าคอกเท่านี้ล่ะ
บ่กัดมือบ่
บ่กัดดอกมันหมุนซื่อ
เหมือนว่านักกระเดียมนักกระเดียม <laughs> คักเนี่ยครับ
เอามือใส่เบ็ดพอ
ผมว่าผมมาสวยเหรอ แม่ค้าก็มาสวยคือกัน บักพริกข่า คืองามแท้ละบักพริกนี่
พริกเจ้าของเองเก็บเองค่ะ
เก็บเอง
ค่ะ
จานเท่าไหร่แม่
20 บาทจ้ะ
ซื้อซอยแม่เท่าไหร่ พอดีมากัดใส่กับสมผักเขาอู้เป็นตาแซ่บ
20 บาท
ปลูกเองขายเองนี่นะผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่อยู่ซื่อๆมันหวานแล้วมาสร้างตัวลูกแท้น้อบาด
ค่ะ อันแบบนี้มันสุกมันหวานนะค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบริสุทธิ์ 100%
พริกหวานแล้วบ่
มันสุกมันหวานค่ะ
สารสกัดจากพืชสีเขียวในใบไม้ทุกชนิดต้นอัลฟาลฟา
พริกหวานก็มี บ่อยู่ซื่อๆดอกผู้เฒ่าบ้านเฮาเลี้ยงหลาน
สามารถที่จะต้านและ
พอได้หาได้สิบแต่ว่าแล้วปลูกหลายอีหลีแล้วปลูกงามพร้อม
สมบูรณ์ที่สุด
พริกบ้านเฮาพริกอีหยังก็บักพริกโคนพริกเขือ
ครับเชิญครับ
นั่งลงบ่คือหอมปลาแดกแท้เนาะหอมปลาแดกนำเรา <laughs> ปลาย้อนเพิ่นขายโลเท่าใดเนาะนี่ ปลาสดๆเด้อนี่ปลาเพาะบ่ครับเนี่ยนี่ ปลาหยัง
ปึงผสมปลาผอน่ะค่ะ
โอ้ปลาปึ้ง อยากได้ตัวปิ้งแล้วมีบ่เนาะ สิกินโลดนี่มีบนปิ้ง <laughs>
นี่เด็กปลาปึงนี่หูดำๆ
ปลาปึ้ง
ปลาผอนี่หูดำๆถ้าปลาผอมันก็สิบ่อันนั้น
โอ้ ปลาน้ำหยังครับแม่ทางนี้
ฮะ
ปลาน้ำอิหยังปลาน้ำเขื่อนบ่
น้ำมูล
โอ้ปลาน้ำมูลบ่นี่
ค่ะ
อ๋อสดๆเลยปลาน้ำมูลบ่มาทางเฮา
เพราะว่ามันอยู่สะพือใส่เป็นสะพือ
บ่พี่มูลพุ่นน่ะ
แม่
หลายแล้วทางพุ่นเนาะ
แม่น
กินนู่นแดงหรือกินนู่นมูลเนาะเขาจะเอิ้น
กินนนแดง
กินนู่นแดง
กินนู่นข้างค่ะ
กินนู่นคัง
ขาแดงมันต้องใหญ่กว่านี้
จักจั่นกุ้งคือตัวใหญ่แท้
กุ้ง50 บาทจ้ะ
50บ่นี่
แม่นจ้ะ
มีแต่ซื้อไปปล่อยเด้อเธอ
โอ้ยสิ
<laughs>
ปล่อยแล้ว
ปล่อยลงหนองหน่อยวะหนองใหญ่ ปล่อยเท่าไรกับบ่เต็มจักเทื่อ ไข่มดแดงงามๆตรงๆครับมีฮอดแม่เป้ง
นี่ 100มันบ่จักรจันทร์นี่
เออเขาเฮ็ดตัวอย่างไว้เจ้าอยู่
ขีดหนึ่ง
เพิ่น
ไข่มดแดงแบบ
ก็สองแม่นบ่
เท่าไหร่ได้ตรงๆนี่
มาก 100 ค่ะแป้งก็ไม่ได้
แม่นบ่ขีดหนึ่งก็
100
ใส่ไม่เหนียว
โอ้ครับแม่นอยู่งามๆไข่มดแดงเรางามอีหลีเด้
นี่แม่นบ่เอื้อย
บรรยากาศเช้าศรีเมืองใหม่ผมเข้ามาเช้าวันจันทร์ครับจักจั่นก็ยังพอมีแมงกินูนแต่ว่ากุ้งเราตัวใหญ่ใหญ่กุ้งน้ำมีหยังบุ กุ้งน้ำ
กุ้งห่วยค่ะ
กุ้งห้วยบ่นี่คือตัวใหญ่แท้ซั่นดอก โอ้ยมันแม่นกุ้งอันบ้านเฮาบ่นี่เหรอกุ้งฝอยบ่นี่เหรอ
บ่แต่ถ้าไฟ
กุ้ง บ่แม่นกุ้งฝอยค่ะมันเป็นกุ้งหินนะคะ
บ่
เหยียบหวกบัดนี้
กุ้งหิน
ป๊าดตัวใหญ่แฮง
ทำไมว่าถามหาหวกอยู่ ถ้าได้ใส่ขี้ที่หวก
กุ้งหินแล้ววะ กุ้งหินแมงกินูน แมงกินูนถุงเท่าไหร่ลืมถามเพิ่น
ที่นู่น100ค่ะทุ่งน้อย50
ถุงหน่อย50ได้บักหลายครับตำใส่บักม่วง อีแม่เราสิซื้อมาตำเลยนะ ตำหื้อขัวมันจังแซ่บ กุ้งเราก็จะเป็นสดครับพุ่นนะ <laughs> ไตออกไปนำ โอ้ย
เห็นตัวจริงเพิ่นแม่ตัวจริงเพิ่นยังรอแล้วแม่เนาะ
ได้หยังมากินแม่ เอานี่ฝากแม่เราเนี่ยนะแม่นี่ถือคอแคกคอแคกอยู่นี่มาฝากหลานเนี่ยนะ
ค่ะขอบคุณ มากับหลานเหรอเย็น
มากับหลานเมื่อให้หลานกิน
กะม่อนจะเคยเห็นเพิ่นบ่นี่ กะม่อน
ผมหาเบิ่งแนวกินครับบ่ได้ว่าสิกินปิ้งปูปิ้งปลาแล้วบ่ทันสุกอยู่ทางพุ่นปิ้งปลาเข็งว่ามื้อนี้เนาะ
มันแหละ
หารอเบิ่งแม่ค้างามทั้งสีเบิ่งใหม่ก่อนนะ
นั่นพักกะยาได้ลงแม่พักกะยา
ใช้ละผักกะหญ้า
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เอาไปกินกับอีหยังจังสิ
กินกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ที่พักเกษตรงามๆที่ตายลงแม่
กินบ่เป็นผักกะหญ้ากินเป็นแต่ผักกะแยง
เกษตรบ้านงามๆเห็นบ่เนี่ย
ผักกะแยง ผักเกษตร
นี่เกษตรบ้านแบบสว้ย
โอ อันนี้อีหยังแม่
ผักหนอกตัว
เท่าไหร่แล้วนี่
10 บาท
10 บาทเอาใส่กันนะ
ผักไส้ตัวนี้ผักไส้
ผักหนอกผักกะแยง มาจากโมงมื้อเช้านี้แม่
โอ้ยแม่มาตี 5ลูกเอ้ยบ่ได้มาเด้อดอก
บ่
เออ
ตี 5ตลาดสดนี่เขาจะเปิดเบิดมื้อบ่
อยู่ไส
ทางเฮานี่ละ โซนทางเฮาขายนี่ล่ะ
อยู่นี่เขาขายกันอยู่เบิดมือ
ขายเบิดมื้อ
เออแม่ บ่ได้อยู่เบิดมือดอก4-5 โมงกับเมื่อ
ครับ
บ่าย 2จังมาใหม่
เราขายแบบสบายฮอดเวลาเลิกงานแล้วก็เมื่อ <laughs> อิหยังแหน่บุทางนี้ก็ได้ ซื้อหยังซอยเนาะ หาแนวมาใส่ลาบใส่ต้มจักสิกินหยังดอกมื้อนี้ ส้มผักเสียนมีอยู่บ่แม่
มีจ้า
ผักเสียนบ่นี่
แม่น
เอาสมผักเสียนลักมาเอาสมผักเสียนนี่เด้อน้อง เบ้าบ่ นี่จนเดี๋ยวสั่นหาเอาบัดนี่
บ่แล้วว่ามันนี่ดัง
โอ้
แต่มันดังคือมันบ่ได้ตาย
อันซ้ำนี่มันเป็นนางแล้วบ่แม่
ไปหนอนกุจีเนี่ย
เป็นกุจี เบ้าครับบ้านเฮาก็มีเบ้าเด้อ
บ้านเฮามันก็มีแต่ไหนเถือบ่
บ่
ตายอยู่ที่บ่
บ้านผมบ่มีแล้วเด้หายากล่ะ
แม่นอยู่ อย่าไปหา
มันบ่มีอันล่ะตัวมันบ่มี <laughs> ครับ ครับผม บางหันแม่ค้าเราหาไปทางพุ่น ซื้อนำบ่ทันเรากาย ไปไสล่ะ ซื้อเอาบัดนี้ เจ้าเดียวกันกับผู้บางหันเนาะ เราถือไก่ ตลาดเช้าศรีเมืองใหม่ครับพ่อค้ารอ
ขอบคุณครับ
ถ้าเอาถ้าเอาสัตว์ตัว เท่าใดปลาอิหยังมาขาย
เบิ่งรถจ้ามีเบิดสุปลา
ย่ำ เห็ดเราก็หาเห็ดมาขายย่ำปลาเราก็หาปลามาขาย อาหารตามฤดูกาล
จ้า
เท่าใดล่ะปลาคอนำเจ้า
100เดียวจ้า
100ปลาคอหน้าบ้านเฮาเนาะ คือปลาน้ำมูล
ปลาคอหน้า
ปลาคอหน้า บักทั่วปีก็มีครับบักทั่วปีผักน้ำทางพี่ ดงหลายปลาหลายปื๊ดปลาไหม
จะเปิดอีกอยู่อาทิตย์ มันบ่ได้บอกว่ามัน
ปลาลาบปลาก้อยปลาอิหยังเนี่ยบุ
มันก็บอกว่าแม่เก็บออก
หลายปลาเขาจะเอื้อนปลาหยังแม่หยังสิแม่
ผักคุยล่าม
ฮะ ปลาหยังก่อนนะ
ปลาคุยลาม
ปลาอีไทยปลาน้ำมูลบ่
ไทย
เขื่อน
ปลาเขื่อน ทางเฮาเพิ่นมีเขื่อนอีหยัง
สิรินธร
โอ้เขื่อนสิรินธรบ่เดี๋ยวนี้ บ่รู้ว่าเขื่อนแถวศรีเมืองใหม่
งัวมาขายเล็บละ40
เขื่อนสิรินธร
อันนี้เล็บวัวจ้ะ
ขายหอเรียบงัว
ขายแล้วอะไรได้ตังขายหมด แค่ให้ด้วย
ตีนงัวเรียบงัวเอาไปใส่อัน อ้อมขี้เหล็กกระแสบ
สร้ อยจำแจวขมก็เส
นั่นแม่เนาะ ซอยจำเจ้ากระแสบ คือเกียไปได้แสบเลย
ต้มให้เปื่อยแล้ว
ขายเท่าไหร่
เล็บละ40 บาท
เล็บละ 40
กองละ 40
เอาให้แน่สันจักกอง
น่านได้เงินล่ะ
เนี่ยเขาก็มาบ่
บ่มาจนจบ
<laughs> ให้กำลังใจเรา ตีนงัวตีนละ40ต้มเปื่อยแล้ว
เอาแบบแพ้แล้วหรือบ่คะ
เอาผลแล้วเอาตัวกินผลแล้วแม่ <laughs> ผมบ่เป็นนางแงะแล้วมันสิบ่ได้กินง่าย
ฝีมือแน่ได้
มันต้องใส่ฝีมือจักหน่อยหนึ่ง มาจากโมงมื้อเช้านี่
แม่บ่
ครับ
มา7 โมงเช้า
7 โมงเช้าบ่ได้มาเช้าปานใดตัวนี้
บ่ค่ะ เขาเจ้าก็มาเริ่มต้นตลาดตั้งแต่ตี 1ตั้งแต่6 ทุ่มเนื้อเข้า
6 ทุ่มเลยบ่
6 ทุ่มเนื้อเข้า
ตลาดสดเนาะอันนี้โซนตลาดสดเด้อพี่น้อง มันก็มีตลาดนัดพร้อมครับตลาดนัดวันจันทร์ทั้งนอก
40 บาทจ้าเล็บละ40แผลนะ
โอ้ยนี่ก็ส้มผักคือกันนี่ก็ได้
เสียค่ะ3 ถุง 9
ได้ละบัดนี้ ส้มผักก็ซื้อละยังกุ้งวันนี้โอ้ยเฮาเห็นทางใดมันกุ้งตัวใหญ่เนาะกุ้งอิหยังบ่เขาจะเอิ้นกุ้งอัน กุ้งหินกุ้งหินตัวนี้กุ้งฝอย ข้าวคั่วหัวหอมบักน้ำปลาแดกใส่เข้าไปอุ้ยคักแน่ ปลาแห้งปลาแห้ง
ขายแห้ง50 บาทจ้า
กระปูลอง
แดง50 ดอง 30 บาทจ้ามันหายากหลายก็เลยแพง
ของหายากแล้ววะกระปูดองปาด
บ่ได้นี่กุ้งบ้านเฮานี่20 บาทนี่ค่ะ
20 บาทมันก็บ่ได้เฮ็ดกินติกุ้งนี่
อืม
มันซ่อนไข่มดแดงสีเมืองใหม่เด้คืองามแท้เนาะคือตรงเลยทั้งที มันคือตรงดี
แม่ค่ะ บ่จัก 20 บาทค่ะ มันต้นมันเคยไข่แต่หัวปีแม่น
บ่ ต้องไปหาขึ้นกกโพกกหว่ามันยากตัวนี่ย่างเข้ามาตลาดได้กินตัวนี้
โอ้ยอย่าสิไป
กองเท่าใดก็อีแม่
กองละ100จ้ะ
กองละ100กองใหญ่
ค่ะกองน้อย50
กองน้อย50คือสิไปไกลแท้เนาะบัดนี้นี่เด้ปิ้งปลา
ไก่ก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่นค่ะเอาไหมค่ะ แม่นบ่ได้ใส่น้ำ
20 บาทค่ะ
เอาอยู่บ่ไข่มดแดง
เอาไปสองคืนก็บ่เป็นหยังนี่
เป็นแต่ได้เฮ็ดอยู่บ่ มันสิเป็นไข่มดแดงบ่เฮามื้อฮอดเฮือนเหรอ
เป็น
20บาท
ไม่เท่าใด
คันบ่เต็ง
ค่ะ 20 บาทค่ะ
ปลาอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น
ปลาขาวค่ะ
ปลาขาว ตัวนี้ไข่ๆเนาะนี่แม่ให้เลือกเนี่ยเด้อให้เลือกเนี่ย
เลือกโลด
เอาตัวนี้ซะเปลี่ยน
มันบ่ทันไข่ดอกค่ะมันบ่ทันสวย
บ่ ห้วย มันคนละไข่ <laughs> บ่ไข่หรือบ่สวยแล้ววะ
20 บาทค่ะ
ปลากุ้ง20 บาทจ้า
หาซื้อแนวกินโลดนี่นะ
ค่ะ
ปลาเราก็มีอยู่มันบ่ได้เฮ็ดกินจังซี่อดซ้อนซื่อๆคันซื้อแล้วไปให้เราปิ้งให้เลยเนาะ
ปิ้งก็ได้
ได้ค่ะ ไฟก็มี
ไฟก็มีพร้อม
แม่นเตาก็มี
โอ้แม่ค้าพร้อม แม่ค้าพร้อมขายขนาดตัวนี้
มีค่ะมีค่ะเตา
<laughs> พร้อมเป็นพร้อม
ขายได้ค่ะ
ส้มอีหยังอีแม่ ส้มเนี่ย ส้มแล้วบ่
สมแล้ว
ส้มอีหลีคือส้มอีเหลียนบัดนี้
แซ่บ
ว่าก็บ่แห้งปานใด
ไม่ตองหลายอยู่บ่
บ่
บ่ละห่อเท่าใด
10 บาท
10 บาท นางมาเหมาน้ำเราให้หน้าจัก20 บาท
โอ้เหมาว่าซั่น
เหมา20 บาทสิกินรถนี่นะอีแม่ได้บักพริกกันละ
ไข่เลยจ้ะไข่สดๆเลยนี่
โอ้ยแนวนี้แล้วมันสิได้ทอดเทื่อเดียวนี่ <laughs> ลูกเมื่อไกลอีแม่มื้อนี้ ไข่แล้ว เลี้ยงเองบ่ไข่ก็ได้
แม่น
เลี้ยงเอง
แม่น
ไข่เจ้าของเองบ่นี่เท่าใดแล้วนี่
120
อ๋อ
เก็บเมื่อวานนี่ก็มา
มันสิเป็นไข่เบิ่งเฮาเมื่อทางเมื่อมันแฮงดีดี
ซอยนะโอ้ยรถใหญ่มันเป็นหยัง
ซอยก็ซอยซั่น
จ้ะ
เท่าใดก่อนนี่
120จ้ะ
เอาถือให้ก็ได้เถอะ บรรยากาศยังบ่เช้าครับ มันก็บ่เช้าปานใดตลาดก็ประมาณเวลา7โมงกว่าๆเนี่ยผมเข้ามา 7:54กับ8โมง ร้านขนมวัฟเฟิล ร้านยำบนแม่บ้านเรากำลังเลือกซื้ออยู่ทั้งนี้ก็จะเป็น มีป่ามีจักจั่นมีเห็ดมีกบ นานี่โซนทางนี้ตะกี้เพิ่นอันนี้นะเพิ่นสูบปลาสูบหนองมาขายแต่ว่ามื้อนี้บ่มีครับมันอาจจะเบิดแล้วล่ะพี่น้อง สูบซุมื้อซุเว็นเนาะ โอ้ขึ้นหนักแท้
หน่อย10ขึ้นบ่
บักแตงอีหลี แล้วเพิ่นกำลังสั่งพวกแม่ค้าหน่อย ซื้ออันนี้ไป ฝากผู้เฒ่าครับผู้เฒ่ามักซื้อตำนะ บักแตงจริง
ไปได้ล่ะไปนั่งหันก็ได้
โอ้ซื้อแต่แนวหนักแท้เนาะมื้อนี้ ถุงเท่าไหร่จ้ะ20 บาท หาเงินก่อนเด้อ เอาบ่ต้องสอนกันเลยมั้งมันสิหลุดบ่ เอาสอนกันเลย <laughs> ตามแล้วเนี่ยเนาะจ้า
ป้าดิป้าดิป้าเดี๋ยว
ก็เท่าคือเสือจะแนวหนักแต่เบิ่งดูใช่ละไข่ มันสิได้ทอดเทื่อเดียวเด้ <laughs> ขั้นมามันก็ มีแต่แนวอยากซื้อครับ อดบ่ได้ รักมีข้าวเหนียวบ่น้อง เอานี่เด้นี่ซื้อร้านน้ำเอื้อยเราก็ได้ นี่ซื้อนะเพิ่น ซื้อน่องไก่จักน่องก็ได้ โทษนะครับ
60 บาทค่ะ
มีดากไก่อยู่บ่ มีแต่น่องบ่น่องเท่าใด
น้องอันนี้25 บาทค่ะ
ถามหาดากไก่
เป็น60จนงง
มีข้าวเหนียวบ่
ดาไก่วัดแล้วล่ะค่ะ
ข้าวเหนียวมีบ่
มีจ้ะ
เอาสองน่อง
ค่ะ
บ่
เอาสข้าวเหนียวสองห่อ
โอ้ข้าวเหนียวสองห่อ
ข้าวเหนียวสอง
ปกติมีอยู่มื้อนี้เบิดบ่
เบิร์ดอะค่ะ
เบิดแล้วจะแม่นราคาดี
ดากไก่ว่าสันไม่ตูดไก่ค่ะดากไก่
ดากไก่ <laughs> ดากไก่
เป็นเจ้าบาทค่ะ
บ้านๆเฮานี่แหละ
เป็น55 บาทค่ะ
กินน้ำลำไยนี่บ่เท่าใดเพิ่นขายแก้วเท่าใด เพิ่นขายแก้วเท่าใด
30
30 บาทเอาแก้วนึงครับ
ค่ะ
โดนๆมาเทื่อนึง ตลาดนี้เพิ่นสิเป็นตลาดฮอดเที่ยงพุ่นละแม่นบ่ครับ ฮอดเที่ยง
เอาแบบไหนค่ะ
ผมเห็นเจ้าไปขายอยู่ถนนคนเดินตะการแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นว่าสิเขาไปทักกันอยู่คุณหน้าคุณตา
จำอ้ายได้อยู่
เคยเบิ่งอยู่บ่
เฮ้ย ติดตามเพจอยู่
อย่าให้หลายๆมันกินบ่เบิด จะแม่นละให้หลายจ้า ติโท
เรียกบ่หรอบ่ ย่างเด้อ
เอ๊ะมาหยังครับจะแม่นละให้หลาย ตลาดเช้าศรีเมืองใหม่นะครับเพิ่นขายเช้าวันจันทร์ครับ เช้าวันจันทร์ มาแต่เช้าแต่เสียบ่
อาจจะ
เฮาก็มาแต่ตี 4พุ่นน่ะเฮาก็เสือแต่แนวหนักแต่เธอมื้อนี้
ค่ะพี่
อุ้ย
คืออะไรหนุนเนี่ย
ครับ
อะไรนี่
พ่อค้ากำลังมาบนเฮ็ดแล้วกำลังเทออกมา มีทั้งเห็ดฟางเห็ดหยังบ่เห็ดบด เฮาก็มาบ่นี่พ่อค้า แสดงว่าตลาดเพิ่นสวยอยู่เนาะตลาดสวยเติบ คือจังว่าฮอดเที่ยงเพิ่นว่าพุ่นล่ะครับ ผมบ่ค่อยได้เข้าซอยนี้จักเทื่อไปเบิ่งก่อน
ห่วยเบิ่งไง คือเบิ่ง โอ้ย เบิ่งแต่บ่ภาพเปิดตาว่าภาพ
มองเห็น นอนอกหักจากพี่ ทนมาเป็นปี เพราะลองงา เจ้า
ผมพอน้องเล่าอีกล่ะ โดนๆพอเทื่อหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
น้องอีหยังก็คือ น้องกิบบ่ อ้าวพอเราให้กำลังใจ
ของลืมถึงจะลืมให้
เพิ่นมาหาทุนการศึกษาครับ น้องกิ๊ก
ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย
โอ้ผู้บ่าวหน่อย
ฝากความหวังรักหรือทางก็จะคอย
ก็บรรยากาศ
พี่เจออย่าปล่อยให้นอน
ยามมื้อเช้าครับตลาดเช้าอำเภอ ศรีเมืองใหม่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีบ้านเฮา
นั่งทนเอาไว้ นั่งตรงนั่งทนเอาไว้ รักไผนั่งก็บ่ว่าขอบคุณค่ะ รักแต่อายขอรับความจริงยิ่งจะเหนียวมึงเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นั่งขอร้องพี่ยึดไว้แค่เขา
โอ้ลำมวน มาคือเก่าเลยครับโฮมโพคือโฮมให้ผู้พอแล้วอยู่นี่ล่ะ โฮมให้ บังข้าวหลามใหญ่
ว่าเออเอา
แซ่บบังข้าวหลามเรา
แนวนั้นบ่ใหญ่
<laughs> ใหญ่สุดแนวแล้วเราวะ
ใหญ่แต่วังขลาม ยายว่านั่นบ่ใหญ่จักดีแล้ว
<laughs> ว้ายสร้างว่าเถอะดอกว่า <laughs> เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งทางนี้จังหน่อยครับเบิ่งเรื่องว่าจักรจันทร์หลายทางไหนเนาะพี่น้องพูดบ่ เสื้อผ้าหน้าแพร ตลาดร่มรื่นแห้งครับเขามาโซนทางนี้ ผมให้ใหญ่บ่เนี่ยทางนี้โอ้คือห่มดีแท้เนาะ อากาศดีดีเป็นตะเลาะ แม่ค้าแล้วนางปอกขวดให้พร้อม คือดีแท้บัด <laughs> เฮาบ่ค่อยได้เข้ามานะก็เลย เข้ามาเลาะเบิ่ง อีหยังเนาะบาดนี้ มันคือหยังน้ำเขียวๆนี่ ปลาน้อยบ่คือหยัง
หัว
ฮวกบ่ครับ อันนี้เพิ่นสั่งบ่
บ่ค่ะ
เอ้า
เอาว่างไว้จะเผื่อมีผู้ถามอยากซื้อ
โอ้ เฮาไปเลี้ยงบ่ครับเฮาไปหยัง
เอาไปเลี้ยงก็ได้จ้ะ
เอาไปเลี้ยงก็ได้แล้ววะ เอาเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะฮวกจังนี้เนาะ มันสดนะครับสดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> จักจั่นก็มี จักจั่นเพิ่นขายอันโลเท่าไหร่นะครับฮวกนี่นะเพิ่นขายโลเท่าไหร่นะ250เอาถือกว่าทางเฮาตัวพี่น้อง250ฮวกสดๆอะนะ โอ้ ว่าของแซ่บละพุ่นโอ้เบิ่งนำเราก่อนนะ
เขากล้องน้ำเพิ่นเนี่ย
จนได้ทาเอาบักตาลก็ได้ ขายดีครับมันหากินยากนิดจังหน่อยเด้มันอึดแต่เด้
โฆษณาให้เพิ่นได้ เขากล้องน้ำเพิ่น
เขาก็ได้มาเที่ยวเดียว
แม่นบ่ครับเฮาก็มามื้อนี้บ่นี่โอ้โห
ปกติมาแต่มกรา
ครับ มันบ่เป็นจังไดปีนี้มันบ่ได้บ่
มันบ่จับ
มันบ่จับ
มันคูถิ่มเบิด
โอ้ หากินยาก คนเพิ่นมักมักดอกบ้านเฮาว่าบักตาลบ้านเฮามันแซ่บครับดินมันดีเด้
แต่ก่อนผมขายอยู่ปากทาง
ครับ
เมื่อจะไม่จอด
พ่อค้าบ่ฮื้อผู้มาซื้อ
พ่อค้าครับ
พ่อค้าคือกัน
อยากกินบักตาลเพิ่นเห็น
โอ้ยอย่างนี้พ่อขายถุงเท่าใด50บ่โอ้เราเฮ็ดถุงใหญ่เลย50บาทครับ สแกนได้อยู่บ่ งานเข้าแล้วบัดนี้
ผู้เฒ่าคือ
เรียบร้อย
กันเด้อ เฒ่าโพดเฮ็ดบ่เป็น
ผู้ใดก็เฒ่า เฒ่าแล้วบ่คือยังหนุ่มอยู่ ติ๊บเข่างาม ติ๊บเท่าใดใหญ่ๆนะเพิ่น104บ่ติ๊บใหญ่นี่นะ งามๆครับ บักถั่วยาว มัดใหญ่ๆมัดเท่าใดบุ
10 บาทจ้ะ
10 บาทโอ้ย
ตัวนี้ทั่วโบราณนี่
มักมอไซค์พอแล้วแห้งพุ่น ปาตั้งแต่ข้าวเป็นบ่าวน้อยพุ่นบ่นี่มอไซค์
แม่น
โอ้
เจ้าของเกือบ70 ปี
เกือบ70 ปีโอ้งามแฮงผมเบิ่งนี่เด้อพ่อ
รุ่นข่อยนี่
คาวาซากิบ่
แม่น
โอ้งามแฮง
ได้ซ้อมเนี่ยว่าหัน
<laughs>
เบิด6,700
โอ้ เท่าใดก็เอาลูกหัก
เครื่องในมันก็หลานโยนที่เบิด
ครับ เอาผักบุ้งแม่
ข้าวเหนียวจ้าฮักมื้อเช้านี่
อีหยังอยู่ในกระติกนี่
ปลาตองจ้า
ฮะ
ปลาตอง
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 ห่วย
ถุงละเท่าไหร่นะถุงละ60จ้าเบิ่งบายเบิ่ง
ผมเบิ่งเนี่ยเด้อคือดีเด้ อุ้ยแล้วคูดให้แล้วตัวนี้แม่ เอาคือเฮ็ดดีแต่ทางนี้ ปลาตอง ปลาตองครับเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้กันยังวะ